สวัสดีค่ะ จากร้าน Make Race Shop ค่ะ วันนี้อยู่กับรถ Toyota Commuter นะคะ วันนี้มาอัปเกรดเป็นเปลี่ยนกรอบรีโมท LCD ตัวใหม่นะคะ ทางด้านขวามือจะเป็นตัวรีโมทเดิมจากของลูกค้านะคะ ที่ติดตั้งมา ส่วนทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นตัวรีโมท LCD นะคะ ที่ลูกค้าเลือกเปลี่ยนไปค่ะ ดูฟังก์ชันการใช้งานนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็น ช่องเสียบชาร์จแบตนะคะ USB ค่ะ ปุ่มเปิดเครื่องนะคะ ตรงนี้นะคะ รูป Toyota สวยงามมากๆค่ะ ทัชสกรีนขึ้นไปนะคะ ก็จะได้ฟังก์ชันเดิมของรถทุกอย่างเลยนะคะคลายล็อกค่ะ ล็อกค่ะ อันนี้ทัชสกรีนจากหน้าจอนะคะ ถ้าในกรณีที่มี ท้ายไฟฟ้ามาด้วยหรือเปิดท้ายได้ก็สามารถต่อฟังก์ชันนี้ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ภายนอกนะคะ ก็จะเป็นปุ่มล็อกนะคะ ตรงกลาง แล้วก็คลายล็อกค่ะ แล้วก็มีฝากระโปรงท้ายเช่นกันนะคะ รองรับสำหรับรุ่นที่มีมานะคะ เปลี่ยนเป็นกรอบ LCD ทันสมัยสวยงามน่าใช้มากๆนะคะ สนใจติดต่อได้ที่ร้าน Make Race Shop นะคะ ตอนนี้สินค้าจัดโปรโมชั่นอยู่ค่ะ น่าสนใจมากๆค่ะ